กินติดสองตัวแล้วเบ็ดอะแต่กะจะหาย เห็นไหม สวยโอ้ยเต็มสวยโอ้ ตัวนี้งาม เห็นตัวแรกมาแล้วครับ ตอนนี้มาแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็ พามาตกปลา อ่างเก็บน้ำห้วยมงคลนะทุกคนอ่างเดิมนะทุกคนนะแต่ว่าใหม่คนละที่กันเพราะว่าคลิปที่แล้วผมมาตกหน้าข้างหน้าถนนนะทุกคนนะที่ได้ปลานิลนะฮะตอนนี้มีคนเฝ้าเยอะ <laughs> ไม่มีที่ลงฮะ ก็วันนี้ก็วันอาทิตย์นะฮะทุกคนวันอาทิตย์ก็มาเวลาประมาณเกือบ6 โมงเช้าทุกคนผมก็เพิ่งมาถึงนะฮะเพิ่งมาถึงแล้วก็เพิ่ง เตรียมอุปกรณ์เสร็จเพิ่งตีลงไปเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผลงานไหมวันนี้ทุกคนต้องมาลุ้นกันทุกคน ก็ มั่นใจในเหยื่อตัวเองนะทุกคนเนาะ หวังว่าไม่แห้วทุกคน ถ้าได้ดูมาหมายเนี่ยทุกคนว่าหมายดีนะหมายสวยทุกคน หมายตรงเนี้ย โอกาสโดนปลาใหญ่มีสูงมากเลยทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทั้งขวาทั้งซ้ายจะมีตอเห็นไหมทุกคน ตอเนี้ยมันเป็นแหล่งที่อยู่ของปลาใหญ่ เนี่ยฝั่งนู้นเนี่ย เหมือนกันทุกคน ปลูกปลาล่าเหยื่อชอบอยู่ตามเสาเนาะปลูกยี่สกตัวใหญ่ทุกคนมันชอบอยู่ตามเสามากกว่าผมว่า อยู่ปะ โอ้ ปลาอะไรทุกคนโอ้ โอ้ย เฮ้ยติด อ๋อเรียบร้อย ลกจังเลย โอ้โหติด เดี๋ยวทุกคน ปลาเริ่มมาแล้วปลาตะเพียน <laughs> ไซเริ่มสวยขึ้น แต่ว่าข้างหน้ามันตอทุกคนโหปลากินติด แน่นอน ตีได้ไม่ไกลทุกคน ได้แค่นี้ฮะ โดนแล้วทุกคน มีไซส์มีไซส์ เขาดูนะปลาอะไร โอเค เรายังไงอ่ะ เอ้ยวันนี้ก่อนสิ <laughs> เอ้ย มาไปขี้โคลน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปลานิลตัวแรกมาแล้วครับ ปลานิลมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ เป็นไงล่ะ เบ็ด 0.5 เอาเรื่อง โอเคทุกคน นี่ฮะ สิ่งที่ต้องการสิ่งที่ตามหาอยู่ ได้แล้วครับ นี่ สุดยอดครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อครบ4ครั้งแล้วนะฮะ ก็ ยังไงวันนี้ผมก็ไม่แห้งแล้วนะทุกคนได้ปลานิลมาตัวหนึ่งละ ก็สมใจทุกคน ก็มาลุ้นกันฮะ จะมีตัวต่อไปไหม โอ้โหปลาขึ้นข้างหน้า อยู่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  อยู่ครับ ไม่รู้ปลาเลยอย่าติดนะเว้ย อย่าติดนะเว้ย อย่าติดนะเว้ยโอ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 ้ยสุ มีซ้าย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  มีซ้ายมีซ้าย เบ็ด 0.8 ทุกคนโอ้โหไม่กล้าล้าง ผมไม่กล้างัด 0.8 0.8 ทุกคน ไม่กล้าล้าง โอ้โหโอ้โห สวยโอ้ยเต็มสวยทุก ตัวนี้งาม ตัวนี้งามตัวนี้งาม <laughs> ทุกคน โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง เนี่ยทุกคน เห็นไหม กินติด2ตัวแล้วเบ็ดอะแต่กะจะหาย เห็นไหม เบ็ด 0.8 สายหวาน ในเรื่อง เนี่ยทุกคน ปลาในกลมๆเนาะ บอกแล้วเฮียผมมั่นใจ ไม่มีแห้ว <laughs> ต้องมีตัวบางเลยทุกคน ปลาใหญ่ โอเค โดดนะฮะ ปลาเลยวะขึ้นผิวน้ำด้วย ขึ้นผิวน้ำมา เฮ้ย ปลานิล ขายมันเวทมันแข็งทุกคน กินคันใหญ่ก็เรียบร้อยสิครับ เบ็ดเบอร์ใหญ่เนี่ย 0.8 มันก็ไม่ใหญ่นี่ โอเค สวยพี่สวย นี่ฮะ เกือบติด ตัวไม่ใหญ่ โอ้โห เอาติดปะวะ ปลาตะเพียนเนาะ ปลาตะเพียน โอ้ ติดไปเนี้ย โอ้อย่าติดโอ้หลุด โอ้ย เสียดายเฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็8 โมงกว่านะ ปลาเริ่มเข้าทุกคนปลานิลเริ่มเข้านะฮะ แต่ตอนนี้ก็ได้ไป3 แต้ม กับปลาตะเพียน 2-3 แต้มนะทุกคน แต่หลุดไปมั่งตัว2 ตัวทุกคนไม่ว่ากัน ก็ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เวลา8:30นึงนะทุกคนเนาะ ก็ได้สนุกอยู่นะทุกคนตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เช้านะ ปลาเริ่มกินช่วงสายๆนะ ปลานิลเริ่มเข้า7 โมงกว่าๆทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มตอดอยู่นะตอดอยู่บ้าง หลุดไปบ้างก็มีนะทุกคนเนาะแต่ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะทุกคน ถือว่าไม่แห้วทุกคนปลาเริ่มเข้าแล้วนะ วันนี้สัก11 โมงนะทุกคนค่อยกลับ เหยื่อก็พอมีนะทุกคนเนาะก็ไปตามชมกันเพื่อนๆว่าจะได้อะไรเพิ่ม นี่ ปลานิลนะเขาก็ฝากไว้นะทุกคนอู้ใช้ดีนะ สุดยอด โอ้ใส่สวยนะ <laughs> ปลานิลเขาไม่ใช่ของเรา ยังไงวะเนี่ย เขาฝากไว้นะทุกคนเรื่องของผมนะ ทำตามหน้าที่ ยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็ฝากไว้แล้วก็ต้องทำหน้าที่ โอ้ใส่สวยอยู่ โอ้ เบาวิวเลย เรายังได้อยู่นี่ว่า ปลาน้อยไปน้อยแต่เพียงน้อย
ปลาตรงนี้ ปลาปลา มันไม่ใช่ปลาตะเพียนนะมันเป็นปลาคล้ายๆปลาภูเขาอะนะ
ครับ
จะเป็นเรื่องมันไม่ใช่ปลาตะเพียนใหญ่นะปลาตะเพียนนี้ มันเหมือนไม่ใช่ปลาตะเพียนใหญ่
เนี่ยตะเพียนขาว
เนี่ย
เอา
มันเป็นเหมือนปลาตะเพียนลำน้ำห้วยตัวไม่ใหญ่มาก
ครับ จะได้ตัวแบบโลกว่าอะไรเงี้ย เอาไปนึ่ง จิ้ม เจียวอร่อย